สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งครับพี่กลับมาอีกแล้วครับกับการรีวิวแบบยาวๆแน่นๆให้ดูครับพี่ ว่ารถแต่ละคันที่ร้านมีดีตรงไหน มีความพิเศษตรงไหนและสวยตรงไหนครับเหมือนเดิมครับพี่โปรโมชั่นตอนนี้นะ ร้อนแรงสุดฮิตจริงๆครับพี่กับโปรโมชั่นสิบแลกส่วนลดได้ หนึ่งแสน บาทครับและรถที่พี่เห็นอยู่นี่เชื่อไหมครับว่างวดผ่อนเบามากครับพี่ อ่าถ้าสนใจนะครับรอติดตามโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปนะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยครับพี่คันนี้เป็นรถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งไซส์กลางกำลังดีกำลังดีครับพี่ ไม่สูงไม่เตี้ย แต่บอกเลยครับนั่งสบายแล้วก็หล่อมากครับรุ่นนี้คือ Mitsubishi ครับผม Xpander นั่นเองครับพี่นี่ครับรถคันนี้มาด้วยดีไซน์ที่ค่อนข้างดีมากครับพี่เนี่ยครับเขาจะออกแบบเป็นรถออกแนวสปอร์ตนิดนึงครับกระจังหน้าแต่งมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วครับ ดูไฟหน้าหน่อยครับพี่เห็นไหมครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ตัวพิเศษนะพี่นะถ้าลองสังเกตดูดีๆครับ ทุกมุมเนี่ยตัวนี้จะไม่เห็นหลอดไฟเลยเพราะว่าเขาจะอยู่ในโคมซ่อนอยู่ด้านในครับจึงทำให้มีความสว่างค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วก็ปลอดภัยมากไม่แยงตาครับพี่ตัวนี้ครับคิ้วเขาจะตัดมาด้วยตัวนี้สีเงินโครเมียมตามสภาพที่เห็นเลยพี่ตัดทุกมุมของรถนะครับตัวนี้ครับมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อยครับแล้วก็จะมีไฟด้านล่างตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้าแต่งมาเรียบร้อยครบหมดแล้วครับมีไฟทับทิมสีเหลืองด้วยด้านหน้าตรงนี้ครับ ตัวนี้โลโก้ครับจะเป็น Mitsubishi สีแดงแล้วก็ตัดกับตัวกระจังหน้าสีเงินโครเมียมมีสีดำคาดเข้ามาด้วยครับพี่ ทะเบียนได้ตัวนี้เลยนะทะเบียนสวยมากครับ นี่ครับดีไซน์ของรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าออกแบบคล้ายๆกับรถห้าประตูแต่ไม่ใช่นะพี่คือเจ็ดที่นั่ง ไซส์ย่อมๆของเราครับ อ่าก็คือหลายๆคนน่ะเขาอาจจะมองว่าซื้อตัวใหญ่ไปพี่มันขับยากขี่ลำบากไม่ค่อยสบายกินน้ำมันมั่งแหละคนก็เลยมัน หันบริโภคหรือหันมานิยมรถรุ่นนี้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้ขอบก็มาให้แบบนี้เลยพี่สภาพสวยแบบนี้เลย ทูโทนสวยๆครับ ยางสองศูนย์ห้าครับทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหกครับพี่นี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่ซุ้มล้อด้านในครับไม่มีประวัติการแกะไม่มีประวัติการเก็บงานดูแลงานมาอย่างดีมากๆนะครับพี่นี่ครับ น็อตทุกตัวไม่เคยเขยื้อนเลยแม้กระทั่งเป็นหมุดของเขาซุ้มล้อออกแบบดีไซน์พิเศษออกมาเพื่อที่ให้รับแรงกระแทกได้กว้างขึ้นถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนล้อก็สบายครับพี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย รถรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับกระจกครับพี่ไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดในตัวด้วยเป็น แอล อี ดี มีกันสาดมาให้ครบสวยแบบนี้เลยสเกิร์ตด้านข้างครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทาครับพี่เห็นไหมครับ ด้วยดีไซน์ของเขามันจะเป็นเหมือนกับเนี่ยครับพอมามองมุมนี้พี่รถเขาจะเป็นค่อนข้างเหมือนกับเป็นคอนเซปต์เดียวกันหมดเลยครับ จะเรียบก็เรียบไปเลยจะหรูก็หรูไปเลยในจุดเดียวครับ อ่ะมาดูที่ตรงนี้ครับ มือจับตัวนี้ครับเหมือนที่เห็นพี่ตรงนี้เป็นกุญแจ keyless ครับไม่ต้องมีกุญแจ ก็คือเอาง่ายๆพี่เวลาพี่เปิดรถครับขอแค่พี่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆพี่กดตัวนี้ได้เลยไม่ต้องกดเปิดรถครับ มาดูสภาพภายในกันหน่อยครับพี่ นี่ครับด้วยรุ่นนี้นะที่บอกว่าออกแบบมาค่อนข้างดีมากครับ นี่ครับด้านข้างเห็นไหมพี่ตัวนี้ เย็บมาอย่างดีเลยพี่เป็นตะเข็บนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะตัดกับสีเทาอ่า มีที่วางแก้วให้ครบๆเลยมาดูด้านนี้กันหน่อยครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งที่เวลาซื้อรถมือสองควรจะดูนะพี่เพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้เคยมีประวัติการชนมาหรือเปล่า มันจะดูจากเม็ดอาร์คตัวนี้สีแต้มตัวนี้ครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยพวกจุดพวกนี้เราสามารถดูเองได้ครับ ซื้อรถมือสองยังไงครับพี่ให้สวยและคุ้มต้องดูตามจุดที่ผมบอกนะวันนี้ทั้งรีวิวด้วยแล้วก็พามาดูทุกจุดด้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ย ห้าแปดศูนย์ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลย แต้มสีก็ครบแสดงว่าฝั่งนี้ไม่มีประวัติการชนใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ครับเม็ดอาร์คตัวนี้เดิม เดิมทุกอย่างครับพี่เนี่ยครับคมๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะถ้ารถเคยทำสีมาครับพี่ไมคอนของความเข้มข้นสีจะเพิ่มเติมขึ้นครับและที่สำคัญก็คือในจุดของที่ผมพาเปิดดูเนี่ยมันจะหนาเป็นพิเศษจะไม่มีความคมเลยแล้วก็จะมองไม่เห็นเม็ดอาร์คด้านใน ซึ่งรถนี้บอก ซึ่งรถคันนี้บอกได้เลยครับว่าไม่มีปัญหากับในส่วนของตัวนี้เลยพี่นี่ครับ ตัดมาดูด้านในกันหน่อยครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะคล้ายคลึงกันกับด้านหน้าครับจะมีเพิ่มลูกเล่นเข้ามาตัวนี้จะมีตัวล็อกครับที่เขาเรียกว่าล็อกปุ่มล็อกเด็ก คือข้างในไม่สามารถเปิดได้นอกจากข้างนอกครับถ้าเกิดอยากใช้งานปกติก็แค่กดกลับไปกลับมาแค่นี้ครับแค่นี้เลยนะ นี่ครับห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างมากครับสำหรับรุ่นนี้เป็นแอร์สองตอนให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวร้อนครับพี่แยกใครแยกมันสบายมากไฟข้างบนเพดานมีให้ครบจบหมด อ่าถ้าอยากเก็บของเยอะสามารถพับเบาะแบบด้านหลังได้เลยนี่ครับ ตัวนี้ครับต้องบอกก่อนนะตัวนี้สามารถรองรับ อี ยี่สิบ ได้ครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้สบายเลยนะสำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ ตัวนี้ก็ตัดขอบสีเงินโครเมียมมาให้เรียบร้อยหมดแล้วแต่จริงๆตัวนี้เหมือนเป็นชุดแต่งที่เขาแต่งมาให้แล้วนะพี่ชุดนี้นะสเกิร์ตหลังก็มีและมีเซ็นเซอร์หลัง เฉพาะข้างหลังแค่ สี่จุดพี่คิดดูครับแต่จริงๆคำว่าแค่ไม่ได้นะเพราะว่ามันเยอะมากสี่จุดครับเพียงพอครับพี่มีไฟดวงที่สามครับตัวนี้ มีกลิ่นไอเหมือนสเกิร์ตแต่งด้านบนมีความสปอร์ตนิดนึงแล้วก็มีครีบฉลามให้เรียบร้อยแล้ว มีที่ปัดน้ำฝนนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นสโลแกนของห้าประตูไปแล้วพี่นี่ครับผมเข้ามาดูกันหน่อยครับ เห็นไหมพี่ภายในกว้างมากครับตัวนี้คือลูกค้าเนี่ย สามารถเอาไปขนของได้บรรทุกของได้ใช้ได้ยาวๆเลยครับพี่ นี่แล้วมันสามารถพับเบาะได้เรียบด้วยนะเนี่ยครับ จะเรียบเลยวางของได้เยอะสัมภาระดีมาก จุดเมคอาร์คทุกตัวครับพี่เหมือนที่บอกพี่เห็นไหมครับ คมครับพี่กริปไม่มีการแกะ ไม่มีการเก็บงานเลยครับ อ่าตัวนี้ก็มีกล้องสองตัวครับพี่นี่ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีตัวข้างหลังด้วย ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้อีกหนึ่งตัวสรุปมีกล้องสามตัวครับ เป็นไงครับพี่รถคันเดียวให้กล้องไปถึงสามตัวเลยนะ ไฟทับทิมท้ายครับมีให้ครบครับแบบนี้พี่ถึงแม้ว่าจะลืมเปิดไฟแต่เวลารถขี่ตามหลังมาก็เห็นชัดแจ๋ว ครับ ยางครับ เหมือนเดิมเลยปีใหม่ไมล์น้อยซุ้มสภาพเดิมครับพี่เหมือนกันช่วงหลังก็จะมองเห็นโช้คได้ง่ายขึ้นครับเห็นไหมพี่สภาพรถคันนี้กริบมากจริงๆนะ มาครับนี่ครับ ด้านหลังของฝั่งทางนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆคลึงกันครับพี่ จะเหมือนกันหมดทุกอย่างไม่มี detail รายละเอียดที่เพิ่มเติมจากตัวเดิมมากเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้ก็ดูได้นี่ครับ ไหนพี่ เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมต้องบอกเลยว่าเดิมสุดๆครับ สวยกิ๊บไปเลยเชียว เหมือนรถออกใหม่ป้ายแดงอะพี่แต่ save เงินในกระเป๋าลงไปประมาณสัก สามแสนได้นะสำหรับรุ่นนี้ครับ นี่ครับอ่ะคีเลพอเข้ามาดูด้านในกันนิดหนึ่งครับพี่ประตูฝั่งนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้ก็จะมีนี่ครับพี่ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดครับสามารถเปิดปิดกระจกได้ทั้งหมดสี่มุมเป็นออโต้ครับสามารถล็อกกระจกได้เปิดปิดรถได้โดยตรงเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลย พับกระจก ครับมีการถลายด้วยแล้วตัวนี้ก็เป็นกุญแจ push start ด้วยนั่นเอง จุดตายอีกหนึ่งจุดครับนี่ครับพี่เวลาดูรถต้องเช็คแบบนี้นะครับ เช็คตามตะเข็บตามรอยครับพี่เห็นไหม รถรุ่นนี้ครับเจ้าของดูแลมาดีมากครับนี่ใส่พรมใส่ทุกอย่างให้ครบจบหมดเลยครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction สำหรับรถรุ่นนี้มีให้พิเศษครับไมล์ยังไม่ถึง หนึ่งแสนกิโลเลยนะคันนี้ครับสามารถควบคุมความเร็วได้ด้วยช่องนี้เลยนี่ครับ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครบจบมีจอมาให้จากศูนย์ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ระบบแอร์ก็สามารถปรับได้ครับพี่นี่ ปรับนั่งเป่าคนเดียวอ่าเป่าเท้าเป่ารองเท้าอย่างเงี้ยครับพี่ปรับได้หมดเลยตัวนี้จะเป็นปรับพัดลมตัวนี้เป็นปรับความเย็นครับ ข้างในก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ครับผม สวยไหมพี่โอ้โหสภาพสวยแบบนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ราคาดีและเหมือนที่บอกครับพี่รถคันนี้ครับมาให้ครบจบในคันเดียวครับพี่อ่าถึงเวลาแล้วครับพี่ที่จะได้ดูโปรโมชั่นสุดพิเศษจากเต๋าตามสั่งครับผมนี่ครับพี่ก็คือต้องบอกก่อนเนาะออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เหมือนใครๆก็รู้ครับพี่ว่า ราคาเกือบ เก้าแสนนะ แปดแสน กว่าๆครับแต่วันนี้พิเศษจริงๆครับพี่คันนี้ครับ ลดจากป้ายแดงลงไปเยอะมากครับพี่ประมาณ สามแสน บาทยังไม่พอครับ พี่มีแบงค์สิบอยู่ในมือใช่ไหมจ๊ะ อ่าถ้าไปเซเว่นได้แค่ เอ็ม ร้อยขวดเดียวแต่มาหาน้องครับได้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับพี่อ่าให้ดูครับให้ดูนะนี่ครับไม่มีใครมาเปิดราคาแบบนี้ให้ดูแน่นอนครับคันนี้ครับ Xpander ครับพี่ปี สองพันสิบแปด เลยนะ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลครับเจ้าของคนเดียวผู้หญิงใช้งานด้วย เห็นไหมจ๊ะราคาหน้าป้ายเมื่อกี้แบบๆพี่ ราคาหน้าป้าย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่วันนี้ราคาพิเศษจริงๆเลย เหลือแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับได้เป็นเจ้าของรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับพี่ และที่สำคัญนะ รถคันนี้ครับ งวดผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญาครับ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาว ซื้อคนเดียว บัตรใบเดียว จบเลยครับพี่ ขอแค่รายได้ของ สอง เท่าของค่างวดก็พอครับ และต้องยืนยันก่อนอีกอย่างหนึ่งว่า ทุกอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้สามารถออกได้ครับ พ่อค้าเอ่ย แม่ขายเอ่ยหาบเล่แผงลอย ได้หมดเลย ขอแค่เป็นเจ้าของของพี่จริง ๆ ครับ เจ้าของธุรกิจเอ่ยเกษตรกรได้หมดเลยครับพี่ทุกอาชีพขอแค่ชัดเจนนะ อ่าเอารถสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยครับพี่ครับยังไงผมขออนุญาตฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับ ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube TikTok ครับผม ถ้าสนใจรถรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนสะกิดเข้ามาได้เลยครับ ที่แอดสี่สี่สี่ เอ ครับ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้เต๋าตามสั่งครับผม สวัสดีครับ